วันนี้ มาอีกแล้วครับยักษ์เขียว ดูการกลับเรือของยักษ์เขียวครับ วันนี้ก็ ลงแบบวันสุดท้ายวันที่สามพรุ่งนี้ก็เข้ากะ ครับ ใช้เรืออยู่ประมาณสามลำ การกลับเรือของยักษ์ใหญ่ พอกลับเสร็จปุ๊บก็ จะถอย ถอยไปใกล้ๆท่าแล้วก็ เรือดันก็ไปอีดันไปอีกฝั่งหนึ่งสามลำ นะครับ ดูความแรงของเรือดันครับ มา ดูฝั่งนี้อีกนิดนึงก็ทีมงานครับ ส่งถงเทวันสุดท้าย เทปูน บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ ครับ สวยงามมากครับ ก็หาดูยากนะถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆท่าเรือ โอเคครับ